ที่นี่ก็คือกุฏิพระพุทธเจ้านะครับ ที่เขาคิชฌกูฏ กรุงราชคฤห์หรือว่าเมืองราชคฤห์ปัจจุบัน ก็เป็นเมืองของพระเจ้าพิมพิสารในอดีต ครั้งพุทธกาล บนนี้ก็จะเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้า ที่ขึ้นมาประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏ ก็วันนี้คน นักศีลนักบุญชาวพุทธเราก็มาเยอะมาก ก็เป็นยังเนื้อนาบุญที่ได้มา ก็ใครที่ไม่ได้มาก็อนุโมทนาสาธุเอานะครับ ที่นี่เป็นสถานที่เป็นกุฏิของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเมืองของพระเจ้าพิมพิสาร ข้างบนนี้ก็จะเป็นวัดของญี่ปุ่น ที่ก็สร้างใหม่ ก็จะมีกระเช้าขึ้น ข้างล่างนี้ก็จะเป็นถ้ำพระโมคคัลลานะ แล้วก็พระสารีบุตร ก็ อันนี้เรียกว่าเขาคิชฌกูฏ ตรงนี้ไม่แน่ใจ ตรงนี้น่าจะเป็นที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิ อนุโมทนาทุกคนนะครับที่ได้เห็น พอดีว่าคนเยอะมากวันนี้ก็เลยเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้ สาธุ สาธุครับผม